ชนิดที่บอกว่าเอาละเอาชีวิตทั้งชีวิตนี้อุทิศให้กับพระพุทธเจ้าเลยล่ะ คือเป็นการมอบกายถวายชีวิตหรือเป็นการปฏิบัติบูชาคือเอาชีวิตนี่เป็นมาลา เอาร่างกายนี้เป็นมาลาแทนมาลา บูชาพระตถาคตเจ้าเลยนะ นั่นเองเหมือน เหมือนที่ท่านมหาก็ก็เรียนนี่เรียนสูงนี่นะก็เหมือนที่ว่าพระเทวทัตนั่นเอากรรไกรนี่เนี่ย เป็นบูเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าปรารถนาที่เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านั่นแหละ ขอขมาพุทธเจ้า นั่นเอาคางกรรไกรนี่เนี่ยขอขมาพุทธเจ้า นี่ท่านก็เลยจะเวียนว่ายตายเกิดและโน่นสมัยที่ กรรมตัวนี้หมดแล้วท่านก็จะตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าชื่อว่าอัตถิสาระใช่ไหมท่านมหาเป็นนั้นนะ ผมเรียน ผมไม่ได้ไปเรียนผมศึกษาเล็กๆน้อยๆแค่นั้นท่านมหาเพราะผมไม่คิดว่าจะออกมาอย่างนี้นะท่านมหา ผมกล่าวขอขมาท่านมหาทุกรูปนี่ผมไม่ใช่ว่าผมจะออกมานี่ผมจะมายุ่งเหยิงกับทางโลกนะหรือความอยากดังหรือเป็นยังไงครับท่านมหาความอยากดังผมไม่มีนะ นี่แหละ ความอยากให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมด้วยวินัยนี่ผมมีนะท่านมหา นั่นแหละ นี่ธรรมวินัยนี่ผมต้องการเนี่ย ผมเป็นอย่างนั้นนะท่านมหา ทำยังไงหลักพระวินัยจึงจะติดอยู่ในใจของพระทุกรูป เนี่ยทำยังไงหลักคำสอนของพระเจ้าจึงจะติดในใจของพวกเราชาวพุทธเนี่ย ทำยังไงพวกเราจึงจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนี่ผมมีนะท่านมหา ที่จะให้ผมตัวอย่างที่อยากแสวงหานั้นแสวงหานี่ผมไม่ได้แสวงหา ผมจะแสวงแสวงหาทำไม ท่านมหานี่เวลาเขาถ่ายภาพไปท่านก็ต้องเห็นศาลาผมล่างๆอยู่นี่ ที่พระผมก็นนเอาผ้าปิดไว้ผมก็ไม่มีอะไรนะท่านมหา ชีวิตผมนี่ชีวิตทั้งชีวิตนี่ผมอุทิศ ให้กับพระพุทธศาสนาเลย เป็นการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า นี่เนี่ยเอาชีวิตอินทรีย์นี้ กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ หรือที่ที่บอกว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แทนมาลา ตายขนาดนี้เดี๋ยวนี้ผมก็ภาคภูมิใจที่ผมเป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้า ผมไม่อยากเห็นพระทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่อยากเห็นโยมทะเลาะกับพระไม่อยากเห็นพระทะเลาะกับโยม ต่างฝ่ายก็ต่างมีทิฏฐิมานะก็รู้ทิฏฐิมานะมันก็จบนะท่านมหา นั่นน่ะต่างฝ่ายก็เอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่มันก็จบไม่ต้องทะเลาะกันนะท่านมหา มันก็มีผิดบ้างเล็กๆน้อยๆก็ปรับกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นั่นน่ะคือจับใจใจใช้ใช้สอยเงินทองก็เลิกซะก็จะใครจะว่าอะไร นั่นน่ะ เคยขุดดินดาหญ้าเคยใช้โทรศัพท์โทรศัพท์ อืมเคย ขับรถเล่นเคยกราบพญานาคเคยอะไรนี่ เอาก็ปุ๊บปั๊บเออไม่ทำอีกแล้ว สิ่งนั้นมันทำให้กับศาสนาไอ้จมไปจมไปไม่เจริญรุ่งเรืองไม่ทำอีกก็ปุ๊บปั๊บก็พากันรวมตัวกันมันก็จบนะท่านมหา บอกตำรวจหลังของขลังพวกนั้นนะ มันก็จบนะมหาเออถ้าทำให้ด้วยความเมตตา อุบาสกอุบาสิกาลูกศิษย์ลูกหามันก็ มันก็มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่บอกว่าเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้นะท่านมหา เพราะเราไม่เคยกระทำนี่ท่านมหาใช่ไหมล่ะ นั่นแหละพระพุทธเจ้าแล้วก็คณะสงฆ์สาวกทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพนี่ ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์กระทำก็เหมือนที่ไปเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้านี่ผมก็เตือนใจจริงนะท่านมหาผมน้ำตาร่วงน้ำตาร่วงผมไม่ได้ฟังตรงนะ เพราะเรานี่มันเก่งกว่าศาสดาของตัวเองหรือไงท่านมหา นั่นแหละท่านมหาก็เรียนสูงใช่ไหมล่ะ นี่แหละผมจึงอยากเห็นท่านมหานี่รวมตัวกันรวมตัวกันสามัคคีกันปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันนี่แหละผมอยากเห็นท่านเราบอกแวงกันเลยนะท่านมหา ผมเห็น